ค่ะอันนี้ก็เป็นระบบน้ำที่ใช้ตัว solenoid นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งควบคุมโดยระบบ wI-FI แล้วก็ใช้ไฟฟ้าในการที่จะทำกิจกรรมทำเรื่องของการรดน้ำนะคะ
ครับ
เป็นเกษตรง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจ
<laughs>
ต้องตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมารดน้ำต้นไม้ก่อนที่จะออกไปทำธุรกิจนอกบ้านนะคะก่อนที่จะไปประชุมไปอะไรเนี่ย
ครับ ไปไหน ไปไหนไกลก็ไม่ได้ห่วง
ไปไหนไกลก็ไม่ได้ไอ้ที่สำคัญคือออกมาเนี่ยรดน้ำกว่าจะเสร็จใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ห่วงต้นไม้ ครับ
เพราะฉะนั้นจะไปประชุมสายเป็นประจำ แต่ตอนเนี้ยพอตื่นขึ้นมาปุ๊บสั่งการทางโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวไปประชุมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่สมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนนะคะ วันนี้เรามีความภาคภูมิใจ ที่จะแนะนำระบบน้ำสำหรับเกษตรรุ่นใหม่ ซึ่งเราใช้ระบบเรื่องของ Smart wI-FI มาช่วยในเรื่องของการทำการเกษตรนะคะ ใน เรื่องของการเกษตรสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของระบบน้ำแต่บางคนอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่บ้านทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกก็อาจจะเหี่ยวเฉา แต่สำหรับวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมาเล่าสู่ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน นั่นก็คือ Smart wI-FI Smart wI-FI เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวให้ ช่างผู้ดำเนินการติดตั้งได้เล่าให้ฟังแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมไพโรจน์ศรีดานะครับเป็น ผู้ที่เข้ามาช่วย คุณแม่จ๋าดูแลเรื่องระบบน้ำที่ใช้รดน้ำต้นไม้ ภายในบริเวณบ้านแห่งนี้ครับระบบน้ำเป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ที่ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันโดยโทรศัพท์มือถือ นะครับซึ่งปัจจุบันก็ โทรศัพท์มือถือนะครับก็เข้ามามีบทบาทในชีวิต ประจำวันของเราอยู่แล้วดังนั้นเราก็แค่เพิ่มแอปพลิเคชันเข้าไปโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้าไปเราก็สามารถที่จะใช้ควบคุมการเปิดปิดการตั้งเวลาการจ่ายน้ำ เพื่อที่จะลดน้ำ ต้นไม้
ตามเวลาที่เราต้องการ
ในบริเวณ บ้านตามเวลาที่เราต้องการได้ใน ขณะที่เราไม่อยู่บ้านนะครับเราอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกนี้ที่มีสัญญาณ โทรศัพท์มือถือสัญญาณเน็ตเราก็สามารถที่จะตรวจเช็ค การทำงานของระบบน้ำได้นะครับสามารถสั่งเปิดปิดน้ำไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยบนโลกนี้ที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถที่จะเปิดปิดน้ำนะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องตั้งเวลาอย่างเดียวเช่น เราจะมีกล้องวงจรปิดเราสามารถมองเห็นว่าโซนตรงนี้ต้นไม้เหี่ยวเราก็สามารถกดเปิดน้ำผ่านโทรศัพท์มือถือ ก็ ถือว่าเป็นความสะดวกสบาย อ่า
สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ไม่ค่อยขยัน
ใช่ใช่ครับ ที่ไม่ค่อยขยันและก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับผม
ค่ะอันนี้ก็เป็นระบบน้ำที่ใช้ตัว solenoid นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งควบคุมโดยระบบ wI-FI แล้วก็ใช้ไฟฟ้าในการที่จะทำกิจกรรมทำเรื่องของการรดน้ำนะคะ
ครับ
ทั้ง 4 ท่อ 5 ท่อนี้ ก็อยู่ใน การติดตั้งแต่ละ1จุดนะคะแต่ละ1 เครื่องจะเดินได้4สาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในแต่ละสาย4โซนจะไปทางไหนก็ค่อยมาต่อแยกกันจากด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูระบบควบคุมนะคะเชิญด้านนี้ค่ะ
4 โซน ครับ
อันนี้เป็นระบบสมาร์ท wI-FI นะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณไพโรจน์ได้อธิบายนะคะว่าการทำงานของมันทำยังไง
ครับ อันนี้ก็คือ สวิตช์ wI-FI นะครับที่ใช้กับไฟ 220 โวลต์ก็คือไฟบ้านของเราทั่วไปนะครับแต่พอเวลาเรามาใช้ในการเปิดปิดน้ำเราจะต้องเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับเราก็จะต้องแปลงไฟมาเป็น 12 โวลต์นะครับเท่ากับแบตเตอรี่ก็คือมันไม่ช็อตไม่ดูดนะครับไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนใช้งาน ดังนั้นนะครับมันก็จะมีระบบวงจร ไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในนี้เป็นตัว ป้อนคำสั่งไปที่ solenoid valve หรือวาล์วไฟฟ้าที่นั่นนะครับ ข้อดีของตู้นี้ก็คือว่าเราจะมี ที่นี่นะครับคือปั๊มขนาดเล็ก นะครับเราจะรดน้ำครั้งเดียวรอบบริเวณบ้านไม่ได้เพราะว่า ปริมาณน้ำมันไม่เพียงพอดังนั้นเราก็จะต้องแยกโซนนะครับอยู่ที่นี่คุณแม่จ๋าเดินไว้ทั้งหมด4โซน นะครับเราก็จะสั่งจ่ายทีละโซนทีละโซนเพื่อให้แรงดันน้ำปริมาณน้ำมันพอนะครับอย่างตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นสวิตช์ wI-FI ตัวเนี้ยนะครับ มันตั้งได้4โปรแกรมก็คือวันหนึ่งสามารถลดน้ำได้เปิดปิดได้4ครั้งนะครับตัวนี้ก็4ครั้งตัวนี้ก็4ครั้งตัวนี้ก็4ครั้งนั้น มันก็จะสะดวกสบายนะครับใช้ได้ทั้งระบบ อัตโนมัติและก็ระบบเมนวลนะครับ เช่นถ้าเราอยู่นั่งอยู่หน้าบ้านนะครับถ้าเราจะใช้โทรศัพท์เปิดแล้วก็เปิดที่หน้าจอก็ได้แต่ถ้าเราอยู่หลังบ้านเราขี้เกียจหยิบโทรศัพท์มือเปียกเราก็สามารถเปิด ที่ ปุ่มเมนวลปิดตู้ตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็คือเราเปิดไปแล้ว นะครับอันนี้เป็นหัวพ่นหมอกนะครับ
ซึ่งก็เหมาะกับอากาศร้อนๆ
ใช่ครับ ก็จะให้ความละเอียดของละอองน้ำ นะครับมันก็จะให้ความชุ่มชื้นมากกว่าการให้น้ำที่เป็น ด้วยสายยางขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นแก่ ต้นไม้ได้ดีกว่าครับ
ทีนี้
อย่างน้ำขนาดนี้เราก็ใช้เวลาแค่ 1-2 นาทีก็พอ นะครับมันก็จะไป
ในกรณีที่เราจะใช้คำสั่งผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะคะเราต้องเปิดมาที่ auto นะคะ
สวิตช์
เป็นสวิตช์ auto แล้วก็มาตั้ง มาเปิดแอปที่นี่นะคะ ชื่อ eWeLink นะคะ กดเปิด แล้วก็จะขึ้น 4 สวิตช์ที่ 4 โซนที่เราตั้งไว้ สมมติว่าเราจะเปิดโซนที่ 1 นะคะ เราก็กดมาที่โซนที่ 1 แล้วก็กดเปิดนะคะ เครื่องก็จะทำงาน ถ้าไฟสีฟ้าโชว์ก็หมายถึงว่าไฟในโซนนั้นทำงานอยู่นะคะ เพียง 1 นาทีก็ชุ่มฉ่ำพอสมควรนะคะงั้นเราจะมาดูในโซนต่อไป อันนี้ปิดโซนที่ 1 แล้วนะคะ เราจะไปดูว่า สมมุติว่าเราจะไปดูโซนที่อยู่ในสวนหน้าบ้าน ในโซนนี้จะเป็นโซน 3 นะคะ ซึ่งในโซน 3 เนี่ย ถ้าเราจะเปิดโซน 3 เราก็เปิดเครื่องมาที่ โซนที่ 3 นะคะ แล้วเราก็กดเปิด เราไม่ต้องถือสายน้ำเดินรถทั่วบริเวณเหมือนปกติธรรมดา อันนี้เราพอแล้วนะคะ ในโซนที่ 3 เราคิดว่ามันชุ่มฉ่ำพอแล้วนะคะ ก็กดปิด อันนี้ปิดโซนที่ 3 เรามาดูโซนต่อไปนะคะ โซนที่ 4 โซนนี้จะอยู่ด้านหน้านะคะ เราก็มาเลือกที่โซนที่ 4 อันนี้ เป็นการสั่งโดยนอกเวลาจากที่เราตั้งเวลาไว้นะคะ
ใช่ไหม อันนี้คุณนัทเขาทำเองมาให้จะไปเอาจดหมายมาด้วย
ซึ่งในเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ย เราตั้งได้ถึงวันละ 4 ครั้ง
ตั้งแต่หลายคนแต่ว่าเป็นโซน โซนเรื่องโซนเนี่ย เดี๋ยว
ปิดเปิดผ่านมือถือได้เลย
มันมีสายแต่แพงแพงไป
หลายท่านอาจจะ สนใจนะคะ สงสัยว่ามัน ติดตั้งยากไหมทำงาน พร้อมสับถึงขนาดนี้นะคะ อยากจะให้คุณไพโรจน์ได้แนะนำนิดหนึ่งว่าไอ้กระบวนการเนี่ยมันต้องมีอะไรยังไง ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เชิญ
ครับก็ถ้าเรามีระบบน้ำเก่าอยู่แล้วนะครับที่เดินระบบสายสเปรย์ สปริงเกอร์อะไรพวกนี้ไว้อย่างคุณแม่จ๋าที่เดินไว้แล้วเนี่ยเราก็แค่ นำตัว ตู้ Wi-Fi มาติดตั้งแล้วก็
ตู้ control
ตู้ control มาติดตั้งแล้วก็เชื่อมต่อกับ ท่อระบบน้ำเก่าก็สามารถใช้ได้อันนี้ก็ลงทุนไม่สูงครับแต่ถ้าเรายังไม่เดินระบบน้ำ ไว้ เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีต้นทุน ของพวกท่อพวกอะไรนะครับ พวกท่อพวกระบบหัวสปริงเกอร์ หัวพ่นหมอกหัวอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็แล้วแต่จุดนะคะ
ก็แล้วแต่จุดครับ ถ้าใครสนใจก็อาจจะให้เราไปดูพื้นที่ดูสถานที่แล้วก็ตกลงพูดคุยกัน ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาไม่สูงแล้วก็มันก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายครับ เหมาะสำหรับ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านเหมือนแม่จ๋า <laughs> เดินสายไปอบรมบ่อยนะครับ ถ้าสนใจก็ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ 0814448291 นะครับ สามารถโทรสอบถามได้ตลอดเวลาครับผม
ค่ะหรือท่านที่อยู่ในเมืองสนใจอยากจะมาดูของจริงที่นี่ก่อนที่จะตัดสินใจก็เชิญนะคะ ที่สมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนอยู่ด้านหน้า สวนป่ารีสอร์ทหรือด้านหลังนพเก้าคลังเหล็กนะคะ เรามาปรึกษามาดูของจริงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำเดิมซึ่งเป็นปั๊มหอยโข่งนะคะ เรามาติดตั้งไอ้ตัวตัดน้ำอัตโนมัติเพิ่มเติมทีหลัง
ครับ
ตัวนี้มันทำงานยังไงคุณไพโรจน์นะอธิบายหน่อย
ก็คือถ้าเราเปิดวาล์วเปิดก๊อกน้ำปั๊มน้ำก็จะทำงาน
ค่ะ
นะครับ เมื่อก่อนคุณแม่จ๋าเวลาจะเปิดปั๊มต้องมาเสียบปลั๊ก แล้วก็ ต้องใช้เวลาพอสมควรมันไม่สะดวกสบายนะครับ ก็เลย
วันไหนลืมน้ำท่วมบ้าน
ลืม ครับ ก็เลยเอาระบบตัวนี้ครับเป็น automatic control ปั๊มนะครับเข้ามาติดตั้งให้ ก็คือเราเปิดน้ำ ปั๊มก็ทำงานเวลาเราปิดก๊อกน้ำนะครับ ปั๊มก็หยุดทำงาน ก็จะทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับปั๊มน้ำบาดาลที่เราไม่ได้ซื้อปั๊มแบบอัตโนมัติมานะครับ
อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเกษตรง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ติดตามชมของ
<laughs> หลังจากติดตั้งไปแล้วรู้สึกว่าพอใจประทับใจบ้างไหมครับคุณแม่จากที่เราใช้ระบบเดิมที่เราลดมา
เจ้าของเจ้าของ
เมื่อก่อนต้องตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมารดน้ำต้นไม้ก่อนที่จะออกไปทำธุรกิจนอกบ้านนะคะก่อนที่จะไปประชุมไปอะไรเนี่ย
ครับ ไปไหน ไปไหนไกลก็ไม่ได้ห่ว
ไปไหนไกลก็ไม่ได้ไอ้ที่สำคัญคือออกมาเนี่ยรดน้ำกว่าจะเสร็จใช้เวลาเป็นชั่วโมง
งต้นไม้ ครับ
เพราะฉะนั้น จะไปประชุมสายเป็นประจำแต่ตอนเนี้ยพอตื่นขึ้นมาปุ๊บสั่งการทางโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวไปประชุมได้เลยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะท่านที่สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่คุณไพโรจน์ได้ให้ไว้
ครับผม
หรือสนใจจะมาเยี่ยมชมตัวอย่างก็ได้เลยนะคะ
ที่บ้านคุณแม่จ๋านะครับ
ค่ะ อยู่ด้านหน้า ด้านหลังนพเก้าคลังเหล็ก หน้าสวนป่ารีสอร์ทสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ